สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช anel iNat 94กับ UFC ในตอนต่อไปของผมเลยนะครับ UFC Career Mode จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ในร้านแอปได้ครับลิงจะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16หรือว่าเกมอื่นๆราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม n 9 4 4คุณจะได้ลดอีก6%ครับยังอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ตอนสุดท้ายนะครับผมแพ้2นะัดชนะ7แพ้2แพ้2นี่ผมแพ้1 submission เอ้ย submission ทั้งคู่เลยอะ ground and pound แล้วก็ submission อะแปลว่าข้างล่างผมต้องเทรนข้างล่างของผมผมีการ d e เฟน s ์ข้างล่างอะไรพวกนี้ความยืนอะไรอนี้ของผมผม,ผมเก่งแล้วครับความยืนแค่ต้องอน,นี้เทรนนิ่งข้างล่างแค่นั้นผมว่าแต่มาเดี๋ยวมาดูนะัดต่อไปกันเลย โอเคมาผมเจอกับคนนี้ครับชื่อว่า r ร d e r Turner คิดว่ามาจากออสเตรเลียนะครับ <Buff> er. เขายาวกว่าผมด้วยมือ <Shit. S 1> มามาเลสโกเลสโก โอ้ยผมลืมดูสตั๊์ของมันว่อว่ามันเก่งตรงไหนข้างล่างหรือข้างบนอะไรพวกนี้หนีวะโอผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยหนีถอยหลังครับ ดูมันถอยดูมันถอยอะไรของมึงวะต่อยดีโอเคมาใครยกเก่งอุ๊ยโดนเต็มหน้ามันมูฟมันมันดีครับมูฟมัน

เตะหน้าแล้วมันไม่ล้มว่ะเียดลุกขึ้นโอ้โหเสียวว่ะแย่ทำอย่างนั้นดิพี่มันขยับเก่งว่ะคนนี้มือไม่ยาวด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ล้มมาดี มาดิล้มดิโน่ไม่โดนอีกอ่ะเชี่ย,ยต้องระวังสต้ามิน,น่าผมคนระับโอเคโอเคโอ้ยอ เหนียวเหมือนกันนะเนี่ยอึดเหมือนกันครับอึดเหมือนกันโอ้โหปล่อยปล่อยดีเฟนด์ดีแล้วเว้ยเทรนนิ่งมาหน้ามันเละเลยครับเลือดเต็มหน้าโอ

เก่งหอมันหลบเก่งยากขึ้นนะเพราะผมแรงมันสูงขึ้นแรงสูงขึ้นผู้ต่อสู้ก็ยากขึ้นชอบขึ้นเรอโอ้เครื่องเบรกเลยวิชิ Oh my god Oh my god โอ้โหเกือบแพ้ว่ะเช็ดมันโหดว่ะมันได้เปียบอ่ะมันยาวกว่าผมด้วย โอ o ยเออมันปล่อยให้ต่อยมันปล่อยให้ต่อยครับมันไม่บล็อกมันไม่ป้องกันมันอะไม่ป้องกันหน้ามันเองครับผมก็เลยสอกเตมหน้าสานัด ถึงจะแอดทีครับเรียบร้อยเลยโอเคครับคนต่อไปนะครับผมเจอกับคาร์ซินจิมิเนสนะครับแสตาร์ทเขา76ผม82นี่ผมน่าชนะเลยนะครับแต่มันเริ่มยากขึ้นนะเพราะแรงค์แรงค์ของคนนี้ที่ผมสู้เนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ28รั้งที่28สแตนด์อัพของเขานะครับ79็ดิคลนช์74แล้วก็กราวด์เ6กเก่งสุดก็สแตนด์อัพนะครับแต่ว่าคนนี้ก็เหมือนผมชอบยืนชกนะครับมามา ัน u หญ่าอย่านี่งย่าเอา过ได้ปะโอหุยไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรเหรอแย่แย่ง่ายๆครับ คนนี้ไม่ป้องกันไม่อะไรเลยอนะมันมามันมาหาเรื่องต่อยผมแหละย,ยืนต่อยผมแบบนี้มันไม่ชนะผมหรอกครับเพราะยืนของผม91สแตนพของผมนะ91นะครับไม่ไหวล็อกแบบนี้ผมต้องกราวน์กับผมอะถ้ายืนสู้ผมไม่ไหวครับถีบเต็มหน้าล้มเลยทซ้ายไปแล้วก็วโอ้โหอพลิกเลยโอเคนัดต่อไปนะครับชื่อว่าดังนิล พ็อกเกอร์บ็อกเซอร์นะครับยืน91เรทติงโอเวอร์อรอลของเขา87นะครับคลนช์86ฟรัม84โอโหเก่งมากเลยครับแกรง์ของเขา25มามันยาวมันสูงต้องระวังครับคนนี้นต้องชอกใกล้ๆครับเพราะเขาได้เปรียบยาวอะ่ะ โอเคมันก็ชอบมันชอบต่อยเหมือนกันนะโอเคคะโอ้มวยลอยเ้ยมัยลอยเลยบ็อกเซอร์อะบ็อกเซอร์มาดิผมก็บ็อกเซอร์อมันจะเทคดา

โอ้โอ้กราวน์แอนด์พาว์เรียบร้อยครับพุกเกอร์โดนสวยงามครับเลฟแฮนด์ช็อตข้างซ้ายของผมน็อกแล้วหลังจากนั้นกราวน์แอนด์พาวน์นี่เลยครับข้างซ้ายเต็มหน้าลน้ม หลังจากนั้นผมก็ ground and pound ครับไม่เหลือโดน ground and p ผมเนี่ยไม่เหลือครดูดูนี่ข้างซ้ายแล้วว่านี่ครับ ground and pound b เรียบร้อยอ่ะอย่างนี้มันไม่บล็อกด้วยโอเคครับท่านผู้ชมนัดสุดท้ายในเอพิโซดวันนี้นะครับผมเจอกับนิกชื่อว่าอะไรวะเลนส์หรือว่าอะไรแต่คนนี้มันเป็น UFC ตัวจริงนะครับถ้าผมไม่ผิดนะ มันเป็นตัวจริงที่ว่านิกเลสเนลโอเวอร์รอลเขา90ยืน89ิบเกคลินช์แ6แล้วก็กราวด์89ก็ต้องระวังสแตนด์ออกกับกราวด์ของเขาครับเก่งสุดแต่โอเวอร์รอลเขาก็เก่งครับก็90โอเวอร์รอล์วทิงแต่ว่ายืนก็เก่งกราวด์ก็เก่งแล้วก็คล okay. ินช์โอเคต้องระวังไว้เขาระดับที่18นะคะถ้าผมชนะได้ผมก็เกือบจะ10แล้วเกือบจะสอป10แล้วครับมามา <You ready? S 1> ยกแรกไปดิ <Ready? S 3> มาเลยโอเคเอาไปมันตีแรงนะชกแรงเนาะโอ้ยโุ้ยไม่คอมพิวเตอร์มันไม่ดูสตามิน่ามันนะหลบแด่วะชอบเลยกรางนเนี่ยไม่ชอบเลย Okay, he escapes and he gets back up. The right hook misses. Man, a ton of damage has been done and his left eye is really starting to swell up. Great utilization of the jab. Man, Joe, he's connecting with those punches. Oh, he got tackled by the right In full guard. <laughs> ngam. Wey, sosoy ngam. Sosoy ngam Under three on the clock. Round one. Solid right hook. Okay. Oh. And he's looking for that left. Solid left hook. He lands an excellent combination. foot. Oh. Oh. Okay. Oh. Oh. what a back and forth exchange. we are gonna take him down again. โน่มาเท็กดาวได้เนี่ยผมเนาผมบล็อกอุ๊ยอุ๊ยนุกก่าล้มเผือบมันติดคอเนอร์ครับมันติดคอเนอร์ครับโอ้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อย เกือบจะหมดครับ,บ,หรบเหลือแค่อีก,อกหนึ่งนาที40่สิบวินะครับแต่ผมชนะตุ้ม,มข้างซ้ายครับเรียบร้อยเลยสวยงามเดี๋ยวดูรีเพลย์ใหม่ครับเจ็บเจ็บสองครั้งแล้วข้างซ้ายครับข้างซ้ายเดดลี่อ่ะข้างซ้ายผมแรงครับหนึ่งสองแล้วก็ปังน็อกเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ UFC ตอนนี้ของผมจบไปก่อนแค่นี้นะครับแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวมาดูเรนกิ้งก่อนครับในเฟเวอร์เวตระดับที่หนึ่งก็ f ฟรงค์ e ีแอดเกอร์ครับมา x ์ o ฮ l o ลเวย์ผนี้ที่ผมรู้จักนะระดับที่สามคนไทยครับชื่อว่าชักคีโหระพองโหระพองชักคีชักค,กคีโหระพองระดับที่4ครับโอ,โอ้โหเก่งกว่าผมอะเนี่ยคนไทยคนนี้ แดนิสซูเวอร์ระดับที่6นะครับโจเซอลด้วยระดับที่8ชัดเมนเดสที่9นะครับเอ hey, ผมที่ไหนวะผม15แล้วเลย yeah, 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 yeah. เย็ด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 เกือบละคอเนอร์มาเกรกเกอร์เดี๋ยวโ<ๆ>ดนเดี๋ยวเจอกันก็แค่นี้ไปก่อนนะครับผมวันนี้อย่าลืมก่อนจะไปนะครับกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็กดปติดตามผมคลั่งได้นะครับถ้าอยากติดตาม UFC หรือว่าวิดีโออื่น ในตอนต่ตอไปกันได้และมาพบหาผมได้ที่ Facebook i ้นัดนะครับลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับเฮ้ยคนนี้มันเก่งครับเ nice the อาบล็อกไว้บล็อกไว้หอยชนะสี่แพ้ศูนย์นะครับ